ถ้าจะกล่าวถึงความเชื่อโดยทั่วไปแล้วอาจจะหมายถึงความคิด ความเข้าใจ การยอมรับนับถือ ในสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ หาข้อพิสูจน์ได้ หรืออาจจะหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ก็เป็นได้ ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดก็ยังคงมีความเชื่ออยู่ และความเชื่อนี้นอกเหนือจากพระพุทธศาสนาแน่นอน ต่างจังหวัดอาจจะมีความเชื่อที่มั่นคง และค่อนข้างที่จะจริงจังกับความเชื่อเหล่านั้น กรุงเทพในหลายพื้นที่ก็ยังมีความเชื่อนั้นอยู่เช่นกัน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูความเชื่อในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ในต่างจังหวัด ซึ่งบังเอิญว่าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตรัง อำเภอย่านตาขาว และเรากำลังขึ้นบ้านใหม่อยู่ที่บ้านเลขที่ สิบเก้า เราจะพาท่านไปดูความเชื่อที่ส่งผลต่อค่านิยมของคนในอำเภอนี้กัน ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ สิบเก้า ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง อันดับแรกเลย สำหรับบ้านหลังนี้จะเริ่มมีการ กำหนด ฤกษ์ เรียกได้ว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย เพื่อที่จะขึ้นบ้านใหม่กัน และในการขึ้นบ้านใหม่นั้น ก็จะมีการตั้งทั้งศาลตายาย ศาลพระภูมิ หรือแม้กระทั่งการตั้งพระพุทธรูปในห้องพระ เริ่มต้นจากพิธีกรรมแรกก็คือการเชิญ พระเข้าสู่บ้าน ซึ่งในขณะนี้กำลังประกอบพิธีการเชิญพระพุทธรูปเข้าสู่บ้านกัน
น้องนี่ยกปลาประกาศเนี่ย นี่นี่ปลาปลาปลาอะไรเลยเยอะ อันนาข้าวไม่ได้เอาอันนาข้าว มีมีสารที่เลยครับ มีสารมีอยู่แล้วครับ
อันที่จริงแล้ว ก่อนที่จะมีการสร้างบ้าน ก็จะมีการเลือกเสาเอกกันไปครั้งหนึ่งแล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อมีการสร้างบ้านเสร็จ ก็จะมีการเลือกเสาเอกกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ง่ายต่อการเคารพบูชา รวมไปถึงให้ง่ายเมื่อมีการวางของสำหรับการไหว้เจ้าที่นั่นเอง การวางเจ้าที่ไว้นอกบ้านอาจจะไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นัก ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีการยกเสาเอกหรือเลือกเสาเอกใหม่ในบ้านนั่นเองครับ
เออได้
ไม่ได้ได้นะท้องที่ มาตาตั้งนี้ได้นะ
เออประมาณไอ้ดูในเรื่องนะ
ไอ้นี่ก็วันมาเอง
จริงจริง
ไม่จะ
เดี๋ยวว่าอย่างนี้คุณ
พูดไว้
เดี๋ยวว่า
ขึ้น
นี่คุณเจ็บไหม
ขึ้นนี้นี่ กับกับคุณมา
คุณแป๊ะ
เดี๋ยวมัน
มามามานี่
เดี๋ยวจังได้ออกมา
มานี่คุณมา
ไม่
ไม่จำปาเลยคุณมา
ตังไปกองแล้วอ่ะ ไอ้ตีตีตี
มานี่ตังนี้
คนมาทางไหน คนหน่อไม้เออตั้งไปกองเดี๋ยวคนหน่อไม้กันก็ได้ไม่ดื้อมันนี่เยอะแหละไอ้นี่ไว้ตั้งไปกอง เอาจุดแรกมาจุดนั้นไปช่วยได้จานนะ กล้องนี่กล้องนี่ไม่ต้องกลัวเยอะแยะวันนี้ ขึ้นมาไม่กล้องไม่ต้องกลัวมาได้จาน รอมาต้องจ่ายสามจาน เอามาเลยเอามาเลย รู้ทำไรอย่าจานะเอามาได้หรือได้ย่างเวลา
และเมื่อได้เสาเอกเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มมีการตั้งเจ้าที่ ซึ่งเป็นการไหว้แบบจีนกัน ในสถานที่นี้เราจะเรียกกันว่าไหว้กงนั่นเอง การตั้งเจ้าที่ไหว้กงนั้น ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกับการไหว้เสาเอก ก็คือมีกระถางธูปมีธูปแล้วก็มีการตั้งไหว้ด้วยเครื่องเส้นไหว้ต่างๆ แต่ที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือที่นี่จะมีประทัด แน่นอนว่าวันนี้จะมีการจุดประทัดกัน
เอามาตั้งตรงนี้ตั้งมาในตรงนี้ ให้ให้ ให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุขให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุขนะเกี่ยวกับเราไปทำงานจึงเรื่องสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปข้างหน้า
สำหรับพิธีการตั้งเสาเอก ที่บริเวณด้านล่าง ทั้งการตั้งเสาเอก การพาพระประธานเข้าบ้าน รวมไปถึงการตั้งกงเพื่อไหว้กงจะอยู่บริเวณด้านล่างทั้งหมด อันนี้คือจบของบริเวณด้านล่าง และบริเวณด้านบนนอกจากความเชื่อในเรื่องของการไหว้เจ้าที่และพระแล้ว ยังมีความเชื่อเรื่องตาพรานด้วย แน่นอนว่าในจังหวัดตรังมีครูหมอโนราอยู่เยอะมาก ตาพรานถือเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับความเชื่อและค่านิยมของคนในจังหวัดตรัง รวมไปถึงอีกหลายๆจังหวัดในภาคใต้เลยก็ว่าได้ เราไปดูกันว่าความเชื่อด้านตาพราน จะเป็นอย่างไร วันนี้ผมมีพิธีต่างๆของตาพรานของการตั้งตาพราน การตั้งไหว้ครูหมอโนรามาฝากกัน ไปดูกันครับ
ยามิอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ วันทามิพุทธังสัพพเมโตสังคมะตะเมปันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโตสังคมะตะเมปันเต วันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังฆมะตะเมปันทางไส้ไทยทางไส้จีนทางไส้แขกวันนี้วิญญาณทิพย์ข้องพ่อแม่ครูหม้อโกยาตายายเอาติดตาทิพย์ กายทิพย์เทพทิพย์วิญญาณทิพย์เจ้าสัพในดินเจ้าสัพในน้ำหรือเจ้าสัพในกาตาตังซี่ดินน้ำลมไฟหลวงล้านได้สร้างบ้านสร้างเมืองทิ้นตีท่านบนพื้นพระเมธรณีพระเมคงคาพระภูมิพระเพลิงพระพายตัวเทพจุกย่อมยาเทวาวรหันวันนี้ผู้ติดตาติดกับโทรศัพท์แล้วสิ่งที่ลูกหลานพึงกระทำวันนี้ไม่ลืมบรรพชนไม่ลืมครูหม้อโกยาตายายก่อนข้าวอยู่บ้านเรือนไม้อาเชิญตาล่วงเชิญตายายเชิญบรรพชนได้เข้ามาเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นมหาโชคมหาบุญมหาบารมีเป็นคุณงามความดีที่ลูกหลานได้เจตนาลำลึกถึงจึงข้อยกปานมากครูอัญเชิญญาณทิพย์บารมีบนที่บนบ้านบนเรือนของพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกอย่างไส้ข้ออัญเชิญพระเดชพระญาณบารมีขององค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองพระบาดาลญาณทิพย์บารมีทั้งไส้ไทยไส้แขกไส้จีนที่ลูกหลานนับถือข้ออัญเชิญญาณทิพย์บารมีในไส้ขององค์
หนังนองหนัง หนังก็หนัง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 
พระอิศวรพระนารายณ์บารมีขององค์พระศิวะพระพิฆเนศท้าวกฤษณาพระขันธบุตรพระขันธกุมารมงกุฎแก้วแก้วมณีรัตนาเทพประสิทธิ์สวรรค์องค์อักษรสวรรค์เกสรวดีองค์พระเมอุมาเทวีพระเมรัสมีพระเมสุรสวัสดีนาคมุนีนางเมกลาพระอินทร์พระพรหมพระยมประการญาณทิพย์บารมีมาเบิ่งเด็กเทียบตัวบาดานที่พอสะพานของมาข้ามาบุญ
และในขณะที่เรากำลังทำพิธีกันอยู่ ก็มีท่านทวดองค์หนึ่งซึ่งเป็นเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งนั้น
พระข้ามา พอสะพานบุญถนนพุทธบ่อรอประจำขบวนทั้งที่ทั้งนำที่เดินพุทธศาสประสาทโลกพละตั้งประยืนเรือนรายฟ้าที่ยืนบนต่อทางตั้งบราชาพระครูให้อยู่มาเกเล่นกองตาโดยช่วยแก้วตั้งตาโล
มาให้พรแก่ลูกหลานเข้ามาเข้าทรงประทับทรงประทับร่าง นะครับซึ่งผมเคยบอกคุณไว้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าความเชื่อบางอย่างพิสูจน์ได้ความเชื่อบางอย่างพิสูจน์ไม่ได้และนี่ก็อาจจะเป็นความเชื่อที่เราพิสูจน์ไม่ได้เช่นเดียวกัน
และกลุ่มผ้าพุทธาลาบรมคือมงคลเดี๋ยวพระคุณไม่ติดไม่ตรงที่ชาพระอาจารย์ได้มาเป็นองค์ประธานได้มาช่วยบำรุงผู้เดียวแรงเข้งมั่นคงเป็นกำแพงเข้งตาถึงออกสื่อความเจ็บอย่าเข้ามาไกลความชั่วความร้ายอย่าได้มามีทักถูมู่รายจงได้ลิ่งนี่ข้อให้ตันนี้จงอัปปราชัยเดชะพระคาถาจากปากข้าดังเปิดพิษกงจริงหญิงฮอกกฤษดังอสรพิษข้องมาโพเจ้าพระนารายณ์วัดนี้ข้อโอมเสมหาชัยให้ได้ดังจิตดังใจดีลงดีล้านนี้ข้อมุ่งไม้โอมพระเสติโกรเศรษฐีซอโฮมซาโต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 เอาขึ้นจากดิน ท่านเดี๋ยวเราส่วนนะข่าวพ้องส่วนเส้นไม้ บนหิ้งบนเรือนสิ่งใดข้าตกบกพร่องบอกลูกล้านบอกโนรานะ เอาสิบสองนะวัวโม่เป็นรถเออเป็นไม้เออ เออ เออ เออบอกเลยลูกหลานเลยเด้อ เออ ส่งบอกละไม้กันเด้อเลยแม่เอออันปีได้บอกล้านบอกบอกเออให้ลูกล้านเออ ตอนนี้ก็ ครูบาอาจารย์ตาล่วงตายาย ไปเฉลิมขึ้น โอมเริ่มเริ่มเริ่มปาปฏิ อากาสตาลาโคมาตาเทวานาคา มาหิติกาติติโตเมอาโรคาเยสุขีดัญญา อิติสุขโต อาระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ เชิญองค์ปฐวีคงคา เชิญพระภูมิพระภูมิมา เชิญองค์ธรณีพระแม่คงคา เชิญพระภูมิพระเรื่องพระพายคฑา มารับเป็นจันมันหอม มารับเครื่องโคเครื่องเทียน มารับข้าวของดอกไม้ พุทธปูชาวันทามีธรรมปูชาวันทามี สังฆปูชาวันทามีอาติปฏิพุทธายะ อาหารบริวารองค์ไม้องค์ข้า ครูบาอาจารย์พ่อยาตายาย ก็ร่างทรงของบาทหลวง ตาพราน ของครูตอนมโนรา วัดดีได้ นำข้าวนำนม ข้าวตอกกล้วยไม้ แสงเทียนจุดตะไว้ พร้อมตอกตะวันพระภูมิขึ้นนวัดีตรง เออ เออนะให้ลูกหลานมีแต่ความรุ่งเรืองความสุขความสวัสดีและตาเออนะเออได้บุญมาให้ลูกหลานกัน นะได้พร้อมให้ลูกหลานได้รู้บ้างวันนี้นะ ก็องค์เย็นมหาเย็น ให้เย็นเสมือนน้ำซับอมฤตให้เย็นเสมือนน้ำในสาคร สร้างครบ โกยสู้เรือนอาญา เหตุโพยภัยวิญญาณคนไข้ ของตาตายให้ไป ด้วยพระยนต์มนตราด้วยพรของครูข้อปู่ย่าตายายช่วยพัดช่วยพา ให้มีแต่ความร่มเย็นความแข็งแรงความอุดมสมบูรณ์ความเจริญความมั่งความมี สุขภาพภายนอกภายในเรือนจิตเรือนใจ แกเว้นทองได้เดี๋ยวก็ได้ ท่ามเดี๋ยวต่อไปลงล่าง ในวันบาจาเดี๋ยวนี้ห้องน้องก็ได้นั่งในกันเรียกว่าเออดูราตีรับดูราเข้ากวนนะที่ว่าตัวมาเนียวท่ามได้เลยก็ได้อ่าได้ยินทุกคนเออเออได้
เวลาไหนก็ได้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวสะดวกนะลูกนะ ให้ลูกสะดวกนะ เรารำตะไว้นะลูก
คือไปรับเดือนนกนะบอกรับรับไปรับดูราเดือนนกอ่าเนี่ยเนี่ยผมการอ่า แนะนำน้องก็เรียกอ่าบอกดูราที่ยาวซึ่งอันนี้รับไปรับเดือนนกตามเดี๋ยวเล่นกันว่าเออรับดูราเดือนนกอ่านะการจุดที่เป็นใจที่ว่าจะเล่นไว้เรียนซึ่งการได้เดือนเดือนไหนอ่ะเดือนไหนไหมลองเลยไหม
เดือนเก้าได้ไหมกว่าแก
อ่า น้องว่า ท่านไหน
ถ้าเดือนเก้าเราก็ที่
อ่าได้ได้เออเนี่ยในใบใจทำได้ตอนนี้มันต้องของบุญอยู่ตอนนี้ตรงนั้นในในทุกรายการเลยนะเออเอาอ่านะ อ่านะความตั้งใจตรวจรับรู้ความตั้งใจลูกหลานไม่ว่าวันไหนเดือนไหนแต่ว่าสิ่งเดียวกันหลังวาจาและนัดคิดที่ได้แสดงถึงความเคารพความ
และในท้ายที่สุดของพิธีก็จะมีการรำมโนรา เป็นการรำมโนราเพื่อบูชาตาหลวง ตาพราน รวมไปถึงบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เจ้าของบ้านนับถือนั่นเอง และนี่ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาหนึ่งเกี่ยวกับประเพณีขึ้นบ้านใหม่ของ บ้านเลขที่ สิบเก้า ตำบลย่านขาว อำเภอย่านขาว จังหวัดตรัง คงต้องขอขอบพระคุณนางถาวรแซ่เฮี้ยว ซึ่งเป็นคุณแม่ นางสาวสถิธรแซ่เฮี้ยว เป็นลูก และตระกูลแก่นวงศานำโดยนายชุติเดชแก่นวงศา ซึ่งเป็นลูกเขยของบ้านหลังนี้ ถือได้ว่าเป็นการ นำประเพณีและวัฒนธรรมเก่าๆมาปฏิบัติแล้วก็สืบต่อเนื่องกันไป แล้วก็ผมก็คงคิดว่าประเพณีคงจะสืบต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆชั่วลูกชั่วหลาน เพราะความเชื่อและความศรัทธาไม่มีทางสิ้นสุด คนไทย อยู่ที่ไหน ความเชื่อความศรัทธาก็ยังคงต้องตามไปอยู่ที่นั่นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ